ล่าสุดค่ะทางด้านของเซ็นทรัลพัฒนาทุ่มงบ 700 ล้านบาทค่ะ จัดแคมเปญใหญ่นะคะ The World Great Celebration 2025 ดันไทยจุดหมายปลายทางระดับโลกค่ะ ดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนากรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าเซ็นทรัลพัฒนาได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สถานเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ Sculptra by Galderma สายการบินฟินแอร์และพันธมิตรชั้นนำ ทุ่มงบลงทุน 700 ล้านบาท เปิดแคมเปญ The World Great Celebration 2025 ปรากฏการณ์ฉลองเทศกาลแห่งความสุข transform ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศให้เป็น Santa Village Theme Park Experience สุดพิเศษ นำซานตาคลอสตัวจริงจากเมืองโรวาเนียมิ ประเทศฟินแลนด์มาเยือนประเทศไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะเซ็นทรัลเวิลด์ยังพบกับ The First Art Toy Christmas Decoration in the World เปิดตัวกองทัพ Art Toy 23 character จาก 11 Artist ในรูปแบบของ Christmas Edition ขนาด Giant สูง 4 เมตร ไม่ว่าจะเป็นลาบูบู ซิโมโม แฟรปปี้ วินเซนต์ พร้อมเซอร์ไพรส์ระดับโลก art toy ตัว secret ที่มีการ collab ระหว่างเจสสิก้าอึ้งศิลปินชาวฮ่องกงออสเตรเลีย กับน้องแอบิเกล ลูกสาวชมพู่อารยา เปิดตัวครั้งแรกในงานเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดใน Southeast Asia ค่ะ
ปีนี้เป็นปีพิเศษจริง ๆ นะครับ ที่เราได้จัดเรียกว่า decoration เรียกว่า the world first art toy decoration นะฮะครั้งแรกของโลกนะครับ ที่เราเอา 11 ศิลปินนะฮะมาทำ art toy 23 character เนี่ยในร่วมกับ Santa Village นะครับ ที่สำคัญคือว่าทุกศูนย์การค้าของเซ็นทรัลเนี่ยเราได้จำลอง Santa Village จากประเทศฟินแลนด์เนี่ยเอามาทำ decoration ที่ ศูนย์การค้าเราทั่วประเทศ 42 แห่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะสร้างเนรมิตเนี่ยให้ ศูนย์ Santa Village เนี่ยมีประสบการณ์จริงนะฮะ เราก็ร่วมกับศิลปินนะฮะ ทั้ง Proxy นะฮะ แล้วก็ทั้ง character ต่างๆ ที่เราสร้างสรรค์ขึ้น 6 character ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
เซ็นทรัลพัฒนามุ่งสร้างกิจกรรมและอีเวนท์ที่เป็น magnet ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในไตรมาสสุดท้ายของปี คาด traffic เพิ่มขึ้น 25-30% ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วไทย พร้อมผลักดันประเทศไทยสู่จุดหมายปลายทางระดับโลก เริ่มตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนี้ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 ค่ะ
ใครชอบธีมคริสต์มาสใครชอบ art toy นะครับ ก็ไปร่วมงานกันได้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะครับ